ร่วมสร้างค่านิยมสะท้อนตัวตนคนยุติธรรม สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กร JUSTICE ตัวแทนสะท้อนการปฏิบัติตนของคนยุติธรรม เจ็ด ประการ Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกัน Service Mind มีจิตบริการ True Equality เสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานให้ก้าวหน้า Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง Expert มีความเชี่ยวชาญในงาน ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ กระทรวงยุติธรรม FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรม ส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรม โดยสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรมค่ะ วันนี้เจอเจอกันวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พอดแคสต์ส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรมของเรา เดินทางมาสู่ อี พี ที่ สามสิบสาม แล้วค่ะ อยู่ตรงนี้กับต้องตามานิตาวนิชาชีวะ นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการสังกัดสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรมค่ะ เจอเจอกันเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ ช่วง สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ รับฟังผ่านทางเสียงตามสายกระทรวงยุติธรรม แล้วตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปสามารถไปฟังย้อนหลังในรูปแบบพอดแคสต์ได้ ผ่านทาง YouTube และก็ Facebook JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมนะคะคุณผู้ฟังคะทุกที่ทำงานทุกกลุ่มสังคมค่ะ เป็นเรื่องปกติเลยที่เราจะพบบุคคลหลากหลายประเภท บางคนเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอยากร่วมงานด้วย ในขณะที่บางคนอาจจะเป็นเรื่องยากในการทำงานร่วมกันนะคะ เนื่องจากพฤติกรรมส่วนบุคคล การรับมือกับเพื่อนร่วมงานที่มีพฤติกรรมเป็นพิษ หรือที่เขาเรียกกันว่า toxic person หรือ toxic coworker เนี่ยนะคะ สามารถที่จะส่งผลเสียต่อตัวเรานะคะ เพื่อนร่วมงาน รวมไปถึงส่งผลเสียต่อวัฒนธรรมองค์กรที่เราพยายามจะสร้างให้เกิดขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงจะก่อให้เกิดความเครียด แล้วก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพและความพึงพอใจในการทำงานนะคะ วันนี้ค่ะ เลยรวบรวม เจ็ด อันดับเพื่อนร่วมงานสุด toxic รวมไปถึงวิธีรับมืออย่างมีประสิทธิภาพมาฝากกันนะคะเริ่มกันที่อันดับที่เจ็ดค่ะ เพื่อนร่วมงานที่ชอบสร้างดราม่าโดยไม่จำเป็น เป็น drama queen drama king นะคะ เป็นเจ้าแม่ของความดราม่า ชอบพูดหรือว่าทำให้สถานการณ์บางอย่างเนี่ยใหญ่เกินจริงนะคะ ความดราม่า ของคนเหล่านี้เนี่ยนะคะ อาจจะขัดจังหวะการทำงาน แล้วก็ทำให้บรรยากาศตึงเครียดมากขึ้น วิธีการรับมือกับคนประเภทนี้ค่ะ ต้องใช้ความสงบและความนิ่งของตัวเราในระหว่างที่ดราม่ากำลังแสดงออกมาเป็นจุดสำคัญมากค่ะ หลีกเลี่ยงการพาตัวเองเข้าไปอยู่ในดราม่าที่คนกลุ่มนี้สร้างขึ้นมานะคะ รวมถึงกลับมาโฟกัสวิธีการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะอันดับที่หกค่ะ เพื่อนร่วมงานที่รู้ดีไปหมดทุกเรื่องนะคะ เสมือนว่าตัวเองเนี่ยมีคำตอบสำหรับทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็มักจะละเลยไอเดียของคนอื่น รวมไปถึงไม่รับฟังมุมมองที่แตกต่างด้วย คนกลุ่มนี้ค่ะจะทำให้การทำงานร่วมกันเนี่ยยากลำบากมากขึ้นนะคะ วิธีรับมือกับคนประเภทนี้นะคะคือยอมรับความคิดเห็นของพวกเขาค่ะ ไม่ปัดตก แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องแสดงความคิดเห็นของตัวเราอย่างมั่นใจด้วยนะคะ ใช้ข้อมูลแล้วก็หลักฐานเพื่อสนับสนุนจุดยืนของตัวเราเอง ส่งเสริมการสนทนาแบบเปิดที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้อย่างเท่าเทียมนะคะ อันดับที่ห้าค่ะ เพื่อนร่วมงานประเภทที่มองทุกอย่างในแง่ร้ายไปซะหมดนะคะ ความมองโลกในแง่ร้ายของคนเหล่านี้เนี่ยนะคะ สามารถที่จะทำให้คนรอบข้างหมดกำลังใจได้ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีรับมือกับคนกลุ่มนี้ค่ะ คือพยายามเปลี่ยนการสนทนาไปเป็นหัวข้อเชิงบวกนะคะ ทำให้มุมมองที่สร้างสรรค์แล้วก็สนับสนุนวิธีการแก้ปัญหาเชิงบวกให้เกิดขึ้นนะคะ อันดับที่สี่ค่ะ เพื่อนร่วมงานที่ชอบควบคุมแบบละเอียดเลยเนี่ยนะคะ คอยเฝ้าติดตามตรวจสอบทุกๆรายละเอียดของงาน พฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ก็จะส่งผลต่อความรู้สึกขาดอิสระแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ได้นะคะ วิธีการรับมือของคนกลุ่มนี้ค่ะ คือสร้างความเชื่อมั่นด้วยการมอบงานที่มีคุณภาพดีคุณภาพสูงอยู่เสมอเลยนะคะ สื่อสารความคืบหน้าของงานเป็นประจำเพื่อป้องกันการตรวจสอบมากเกินไป แล้วก็พูดคุยถึงแนวทางการทำงานร่วมกันอย่างสุภาพนะคะว่าคุณทำงานได้ดีขึ้นด้วยความเป็นอิสระบ้าง แล้วก็ขอความเชื่อมั่นจากพวกเขามาด้วยนะคะ อันดับที่สามค่ะ เพื่อนร่วมงานสุดขี้เกียจคือคนที่มักจะหยิบจับงานเพียงเล็กน้อย แล้วก็ชอบปล่อยให้ความรับผิดชอบของตัวเองไปตกอยู่ที่ผู้อื่นนะคะ พฤติกรรมเหล่านี้ค่ะจะส่งผลให้เพื่อนร่วมงานในทีมเนี่ยรู้สึกอึดอัดนะคะ ขุ่นเคือง สำหรับวิธีรับมือค่ะ ก็คือการแก้ไขปัญหาอย่างตรงไปตรงมา แต่ว่าสุภาพนะคะ หากพฤติกรรมนี้ยังคงอยู่ให้ส่งเรื่องต่อไปยังหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาของคุณนะคะ พร้อมหลักฐานที่บันทึกไว้อย่างชัดเจน ให้แน่ใจว่าหน้าที่และความรับผิดชอบของทุกคนถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ อันดับที่สองค่ะ เพื่อนร่วมงานที่ชอบเอาเครดิตไปเป็นของตัวเองนะคะ คนกลุ่มนี้จะชอบยึดผลงานไอเดียหรือว่าวิธีการของเราไป แล้วก็เคลมว่าเป็นผลงานของเขานะคะ คนเหล่านี้ค่ะพยายามจะทำให้ตัวเองเนี่ยดูโดดเด่นต่อหน้าผู้บังคับบัญชาอยู่เสมอนะคะ วิธีรับมือกับคน กลุ่มนี้นะคะ ประเภทนี้ก็คือให้บันทึกผลงานของตัวเราเองอย่างละเอียดค่ะ แล้วก็อาจจะมีการส่งสรุปหลังการประชุมนะคะ ที่เน้นไอเดียแล้วก็ผลงานของเราเนี่ย หากมีการพยายามจะขโมยผลงานในการประชุมนี้ก็ให้ชี้แจงอย่างสุภาพ แล้วก็มั่นใจถึงผลงานของตัวเรานะคะ และอันดับหนึ่งเลยนะคะ สำหรับเพื่อนร่วมงานที่ toxic ก็คือเพื่อนร่วมงานที่ชอบนินทา ชอบเผยแพร่ข่าวลือเชิงลบ แล้วก็ชอบพูดลับหลังถึงคนอื่นนะคะ บุคคลเหล่านี้ค่ะมักจะชอบดราม่าแล้วก็สร้างบรรยากาศที่เป็นลบนะคะ แล้วก็ยุแยงให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเพื่อนร่วมงานขึ้น วิธีรับมือกับคนกลุ่มนี้ค่ะ นั่นก็คือหลีกเลี่ยงการนินทาด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบนินทาพยายามชักชวนเราให้เข้าไปอยู่ในวงสนทนาเนี่ย ก็พยายามที่จะหันเหการสนทนาไปยังหัวข้ออื่นที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะ แล้วก็ตั้งขอบเขตโดยการแสดงออกอย่างชัดเจนค่ะว่าเราเนี่ยไม่สนใจเรื่องส่วนตัวของใครทั้งนั้นนะคะ และนอกจากวิธีการรับมือที่กล่าวไปข้างต้นนี้แล้วนะคะ และยังมีอีก ห้า เคล็ดลับนะคะ ที่จะรับมือกับเพื่อนร่วมงานสุด toxic นะคะ หนึ่งค่ะ คือการรักษาความเป็นมืออาชีพ ไม่ว่าพฤติกรรมเพื่อนร่วมงานจะ toxic แบบใดนะคะ ให้คงความเป็นมืออาชีพของคุณไว้เสมอ หลีกเลี่ยงการพาตัวเองไปอยู่ในเรื่องราวของพวกเขานะคะ สองค่ะ ตั้งขอบเขต กำหนดชัดเจนค่ะว่าพฤติกรรมใดที่คุณไม่ยอมรับแล้วก็สื่อสารขอบเขตเหล่านี้ไปอย่างมั่นใจเลยนะคะ สาม มุ่งเน้นงานของตัวเองค่ะ ให้ความสนใจกับงานแล้วก็เป้าหมายของเรา อย่าให้พฤติกรรมของเพื่อนร่วมงานที่เป็นพิษมาทำให้เราเสียสมาธินะคะ สี่ ค่ะ บันทึกทุกอย่าง เก็บบันทึกรายละเอียดของพฤติกรรมที่เป็นพิษ รวมถึงวันเวลาแล้วก็เหตุการณ์เฉพาะด้วยนะคะ เอกสารนี้อาจจะมีความสำคัญ ถ้าคุณต้องการรายงานเรื่องต่อ เอช อาร์ หรือว่าผู้บังคับบัญชานะคะ และสุดท้ายก็คือรู้ว่าเมื่อใดควรรายงาน ถ้าเกิดว่าพฤติกรรมที่เป็นพิษ พฤติกรรมที่ toxic ยังคงอยู่แม้ว่าคุณเนี่ยพยายามแก้ไขแล้ว แล้วมันไม่ดีขึ้นก็อย่าลังเลค่ะ อาจจะต้องรายงานเรื่องนี้ไปให้ฝ่ายบุคคลทราบหรือผู้บังคับบัญชาทราบ ข้อร้องเรียนอย่างเป็นทางการอาจจะจำเป็นเพื่อการจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเช่นกันนะคะ การรับมือกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นพิษเป็นเรื่องที่ท้าทายค่ะ แต่ว่าไม่เกินความสามารถของเราแน่นอน ระบุประเภทพฤติกรรมที่เป็นพิษแล้วก็ใช้กลยุทธ์ให้เหมาะสมนะคะ คุณก็สามารถที่จะปกป้องความ toxic ที่จะมาถึงตัวคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะรักษาสภาพแวดล้อมการทำงานที่มีประสิทธิภาพได้นะคะ จำไว้ว่าการรักษาความเป็นมืออาชีพ การตั้งขอบเขต การขอรับการสนับสนุนเมื่อจำเป็น จะช่วยให้คุณรับมือกับเพื่อนร่วมงานแบบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การรับมือกับเพื่อนร่วมงานที่ toxic อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถนำไปสู่สถานที่ทำงานที่สุขภาพดีแล้วก็สนุกสนานมากขึ้นสำหรับทุกๆคนด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันใน FINE Day อี พี ที่ สามสิบสาม นี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับฟังนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแนะนำติชมรายการของเรามาได้ตลอดเลยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ขอให้ทำงานกันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องตามมานิตาวันนี้ชัยชีวะลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กรในวันนี้อยู่ในช่วง Do Don't สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ ในหัวข้อ Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างความเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ไม่ควรทำ ไม่เปิดรับ ไม่แสวงหาความรู้ใหม่ๆ และขาดการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่ควรทำ หมั่นศึกษาเรียนรู้ ขวนขวาย แสวงหาความรู้ใหม่ๆ ในการจัดการกับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลง เพื่อพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ร่วมสร้างค่านิยมสะท้อนตัวตนคนยุติธรรม สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กร JUSTICE ตัวแทนสะท้อนการปฏิบัติตนของคนยุติธรรม เจ็ด ประการ Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกัน Service Mind มีจิตบริการ True Equality เสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานให้ก้าวหน้า Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง Expert มีความเชี่ยวชาญในงาน ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ กระทรวงยุติธรรม ติดตามรับฟังรายการ FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรม ได้เป็นประจำทุกวันศุกร์ เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทางเสียงตามสายกระทรวงยุติธรรม และรับฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ผลิตรายการโดย สถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม
ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคนเพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว